วีซ่าถาวร สวัสดีค่ะ วีซ่าถาวรอาจจะไม่ถาวรอีกต่อไปนะคะ เป็นมิติใหม่ในสังคมสวีเดนนะคะ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนนะคะ ไม่เคยปรากฏมาก่อน ใครที่สนใจเรื่องวีซ่าสวีเดน เรื่องชีวิตสวีเดน เรื่องการเมืองสวีเดน เรื่องกฎหมายสวีเดน และภาษาสวีเดน แชร์ไปเลยค่ะ แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ประเทศสวีเดนมาก่อนนะคะ มาฟังกันนะคะ ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของ SVT นะคะ SVT ซึ่งเป็น สถานีโทรทัศน์ของสวีเดนนะคะ ของทางภาครัฐของสวีเดนนะคะ ซึ่งข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ Magrood เพิ่งมีเวลามาไลฟ์ให้นะคะ อ่ะ เขาบอกว่า Migrationsverket เขาพูดว่า skulle vara orolig om jag hade permanent uppehållstillstånd เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยมีใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวร หรือที่คนไทยมักจะเรียกกันว่าวีซ่าถาวรเนี่ยนะคะ ผมก็คงจะเป็นกังวล อันนี้ น่าจะเป็นอธิบดีของเขาพูดเองนะคะว่าถ้าผมมีวีซ่าถาวรณตอนนี้เนี่ยผมก็จะร้อนๆหนาวๆนะ มาดูกันค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะ โอเคข่าวนี้นะคะเขาบอกว่า แต่ว่าย้ำก่อนนะคะ ย้ำก่อนว่าณตอนนี้ มันยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมายนะคะ มันเป็นความปรารถนา มันเป็นนโยบาย เป็นข้อตกลง เป็นข้อตกลงของพรรคร่วมรัฐบาล 3 พรรค และพรรคที่สนับสนุนรัฐบาลอีก 1 พรรค เป็นข้อตกลง เป็นความปรารถนา เป็นความต้องการของเขา แต่ยังไม่ออกกฎหมาย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ แต่ควรที่จะเตรียมตัวไว้ก่อน รู้ทิศทาง รู้ทิศทางลม รู้ไวได้ประโยชน์นะคะ รู้ไวได้ประโยชน์นะ โอเค มาดูกันนะคะ มาดูกัน เขาบอกว่า Regeringen vill tillsammans med Sverigedemokraterna utreda möjligheten kring att den som idag har permanent uppehållstillstånd istället ska få tidsbegränsat uppehållstillstånd นะคะ รัฐบาล เนี่ยนะคะ ร่วมกับพรรค Sverigedemokraterna อยากจะตรวจสอบข้อเท็จจริง ศึกษาแนวทางความเป็นไปได้ว่า จะสามารถเปลี่ยนวีซ่าถาวร หรือใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรของคนที่มีใบอนุญาตชนิดนี้ ของคนที่มีวีซ่าชนิดนี้เนี่ยจะเปลี่ยนให้เป็นแบบชั่วคราวได้ไหม ฟังดีๆนะคะ คือเขาจะดูแนวทางความเป็นไปได้ว่าจะทำยังไง มีแนวทางกฎหมายอะไรที่มันเอื้อให้สามารถเปลี่ยนวีซ่าถาวรให้เป็นวีซ่าไม่ถาวร วีซ่าชั่วคราว เปลี่ยนจากถาวรมาเป็นชั่วคราว ได้ไหมเขาจะศึกษานะคะ ศึกษาว่ามีทางเป็นไปได้ไหม ต่อไป Det skulle kunna leda till att de med permanent uppehållstillstånd inte får vara kvar i Sverige. Det skulle kunna leda till att de med permanent uppehållstillstånd inte får vara kvar i Sverige.
ตรงนี้หมายความว่ามันอาจจะนำไปสู่นะคะมันอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่ว่าคนที่มีใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรหรือวีซ่าถาวรเนี่ย นะคะ จะไม่สามารถอยู่สวีเดนต่อได้ จะไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในสวีเดนต่อได้นะคะฟังคำว่า skulle เขาไม่ใช้คำว่า ska เพราะยังไม่ได้ ออกมาชัดเจน skulle เป็นการคิดดังๆ skulle นะคะใครอยากเรียนไวยากรณ์กับ Magrood จะได้เข้าใจว่าไอ้ skulle กับ ska มันต่างกันยังไงเข้าไปเรียนได้ในห้องแดงหรือห้องเหลืองนะคะอันนี้คือบอกมานานแล้วนะคะการเปลี่ยนชีวิตตัวเองเปลี่ยนด้วยวิสัยทัศน์และวิกฤตคนที่เรียนมาก่อนหน้านี้คือเปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยวิสัยทัศน์แต่ตอนนี้วิกฤตเริ่มมาแล้วไปต่อค่ะ Regeringen vill tillsammans med sitt samarbetsparti Sverigedemokraterna se över om redan befintliga permanenta uppehållstillstånd ska omvandlas till tillfälliga นะคะ รัฐบาลนะคะกับพรรคที่เขาร่วมมือด้วยคือ Sverigedemokraterna เนี่ยนะคะเขาอยากจะดู se över เช็คดูซิว่า ใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรที่มีอยู่ในปัจจุบัน befintliga แปลว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ตืด เนี่ยจะสามารถเปลี่ยน omvandlas เปลี่ยนให้เป็นชั่วคราวได้ไหมจากถาวรมาเป็นชั่วคราวได้นะคะปกติเคยเห็นแต่ชั่วคราวเปลี่ยนไปถาวรนะคะอันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่เคยเห็นว่าถาวร ความแน่นอนหรือความไม่แน่นอนนะคะไปดูกันต่อค่ะ I ett sms från migrationsministerns stab till redaktionen för 30 minuter står det นะคะข้อความ SMS จากทีมหรือว่า staff ทีมงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงตรวจคนเข้าเมืองนี่นะคะ ที่ให้มากับทางทีมนักข่าวเนี่ยนะคะสำหรับรายการ30 minuter เป็นรายการทีวีที่ Magrood ก็เพิ่งดูเมื่อวานนะคะ เขาเขียนมาอย่างนี้นะเขาบอกว่า en utredning kommer att se över under vilka förutsättningar befintliga PUTนะคะ ska kunna omvandlas till TUT. Men i och med att utredningen inte är tillsatt kan vi inte föregå den utan det kommer den att få visa นะคะคำว่า utredning จดไว้เลยคำว่า utredning นะคะแปลว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือว่าการศึกษาข้อมูลนะคะเขาเนี่ยบอกว่าจะจัดทีมให้มีทีมศึกษาข้อมูล ทีมตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะซึ่งทีมนี้เนี่ยจะมาดูว่า มันมีแนวโน้มมีความเป็นไปได้ อะไรบ้าง คือมีช่องทางไหนบ้างนะคะ ที่จะสามารถเปลี่ยนใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรให้เป็นแบบชั่วคราวนะคะ แต่เนื่องจากว่ายังไม่ได้แต่งตั้งทีมนี้ให้เริ่มทำงาน ดังนั้นจึงไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ เราจะต้องรอ utan จำได้นะ นักเรียนห้องแดงห้องเขียวไปดูว่า utan มันมีความหมายยังไง คือ จะต้องรอให้มีการ ตรวจสอบมาก่อน ศึกษาข้อเท็จจริงมาก่อน ถึงจะทราบว่าจะทำได้ไหม หรือมีช่องทางไหนให้ทำได้ มีกฎหมายตัวไหนที่เปิดโอกาสให้ทำได้ จริงๆต้องไปอ่านใน Tidöavtalet แล้วจะเห็นกระจ่างมากขึ้น ต่อไป เขาบอกว่า Om förslagen skulle träda i kraft så vore det en unik åtgärd, menar Migrationsverkets generaldirektör Mikael Ribbenvik นะคะ ตรงนี้สังเกตเมื่อกี้ minister เป็นนักการเมืองนะ อันนี้เป็น generaldirektör อธิบดี เป็นข้าราชการประจำไม่ใช่นักการเมืองนะคะ ไม่ทำงานไม่เหมือนกันนะคะ คนละอัน คนหนึ่งมาจากการเลือกตั้งนะคะ คนหนึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะคะ ซึ่ง คนที่ไม่ใช่นักการเมืองที่เป็นอธิบดีเนี่ยนะคะ อธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมืองคุณมีแกลริเบนวิกกล่าวว่าหมายความว่า menar นะคะ หมายความว่า ถ้าข้อเสนอนี้ฟังนะ förslag จดไว้ förslag แปลว่าข้อเสนอยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมาย แต่เป็นข้อเสนอ ถ้าข้อเสนอนี้นะ skulle träda i kraft ใช้ skulle อีกแล้ว skulle แปลว่าอะไรคะ skulle แปลว่าคิดดังๆ ยังไม่เกิดยังไม่เกิดนะคะ คิดดังๆ ถ้าข้อเสนอนี้นะ จะนำมาใช้จริง จะมีผลบังคับใช้จริง มันก็น่าจะเป็นมาตรการที่เป็นเอกลักษณ์มาก unique unique แปลว่า เป็นเอกลักษณ์มาก ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะ Ja, det skulle vara första gången i Sverige. Det har vi inte haft tidigare, säger han i SVTs 30 minuter. แล้วเขาก็กล่าวต่ออีกนะคะว่า det skulle อันนี้ทำไมถึงใช้ skulle ใครทราบ คิดดังๆ skulle คิดดังๆ ยังไม่เกิดนะคะ ถ้าใครอยากเรียนภาษาสวีเดนแบบว่าแบบง่ายๆ แบบง่ายๆ แล้วเข้าใจกระจ่างเนี่ยนะคะ มาลงเรียนกันก่อนที่จะเกิดวิกฤตในชีวิตนะคะ เขาบอกว่า มันก็จะเป็นครั้งแรกในประเทศสวีเดนนะคะ เราไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน Det har vi inte haft tidigare, säger han i SVTs 30 minuter 30 minuter เขากล่าวต่อรายการ นะคะ 30 minuter ซึ่งเป็นรายการของสถานีโทรทัศน์สวีเดนนะคะ ไปต่อค่ะ Varje gång ett tidsbegränsat uppehållstillstånd löper ut idag görs en ny prövning för att se om grunden för tillståndet finns kvar. ทุกๆครั้งนะคะ ทุกๆครั้งที่ ทุกๆครั้งที่ใบอนุญาตอยู่อาศัยแบบจำกัดเวลาหรือคนไทยพูดทั่วไปว่าแบบชั่วคราวเนี่ยนะคะแบบชั่วคราวเนี่ยนะทุกครั้งที่มันหมดอายุใช่ไหมในปัจจุบันนี้เขาก็จะมีการพิจารณาใหม่ en ny prövning prövning แปลว่าพิจารณาตรวจสอบก็ได้มีการตรวจสอบใหม่พิจารณาใหม่ för att se เพื่อที่จะดูว่า grunden för tillståndet finns kvar ว่ามูลเหตุที่ทำให้ได้ใบอนุญาตนี้เนี่ยมันยังมีอยู่เหมือนเดิมไหมยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอธิบายง่ายๆอย่างเช่นเราได้ใบอนุญาตอยู่อาศัยชั่วคราวมาเนื่องจากมีความสัมพันธ์กับคนสวีเดนนะคะมีความสัมพันธ์กันพอจะไปต่อเขาก็เช็คว่ายังมีความสัมพันธ์อยู่ไหมเพราะคุณได้มาเพราะมีความสัมพันธ์กับคนนี้นะคะโอเคนะจริงๆมันมีกฎหมายเก่าตอนนี้ต้องติดตามอย่างกระชั้นชิดนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างกฎหมายเก่ากับกฎหมายใหม่ที่เขาจะออกนะคะ โอเคนะคะเวลาดูแล้วดูวันที่ด้วยว่าคลิปนี้ออกวันไหนนะคะจะได้เอาอะไรที่มันอัปเดตที่สุดนะคะถ้าจะให้ชัวร์กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะคะ ต่อไป ตืดตืดตืด นะคะ มาดูต่อ Men om man har ett permanent uppehållstillstånd görs ingen ny prövning แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรเนี่ยนะคะวีซ่าถาวรเนี่ยเขาก็จะไม่ทำการตรวจสอบใหม่อีกอย่างที่ผ่านๆมาในชีวิตของเราในสวีเดนที่ผ่านๆมานะคะคือพอได้ถาวรก็สบายละอยู่ตัวละนะคะไม่ต้องเป็นกังวลอะไรแต่ตอนนี้นะคะก็มีอาการร้อนอาดกันหลายคนนะคะเพราะว่า เขาพยายามที่จะศึกษาเพื่อที่จะเปลี่ยนถาวรให้มันเป็นชั่วคราวนะคะไปต่อค่ะ Drygt 300 000 människor i Sverige har idag permanent uppehållstillstånd och Migrationsverkets generaldirektör förstår om de är oroliga นะคะ drygt แปลว่ากว่า นะคะมีคนกว่า 300,000 คนในประเทศสวีเดนนะคะที่ปัจจุบันนี้มีใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรแล้วอธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็เข้าใจนะถ้าคนเหล่านี้จะร้อนๆหนาวๆเป็นกังวลนะคะ Det står ju att man vill utreda om man kan omvandla permanenta uppehållstillstånd till tidsbegränsat. Så det hade jag blivit orolig för. เขาก็บอกว่าก็มันเขียนไว้อยู่เขียนไว้ในไหนคะเขียนไว้ใน Tidöavtalet นะคะเขาก็เขียนไว้อยู่นี่ว่าเขาเนี่ยอยากจะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าสามารถที่จะเปลี่ยนวีซ่าอยู่อาศัยถาวรเนี่ย นะคะให้เป็นแบบชั่วคราวได้ไหมคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็คงจะเป็นกังวลนะอันนี้อธิบดีกล่าวเองนักเลงพอนะคะ ดูบทสัมภาษณ์ทั้งหมดได้ลองค้นหาคำว่า SVT S 30 minuter นะคะ 30 minuter เข้าไปฟังสัมภาษณ์ของเขาได้นะคะ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยว Magrood จะพาไปดู พอฟังอันนี้แล้ว Magrood ก็แบบตอนที่อ่านข่าวครั้งแรกนะคะ อ่านแว็บแรก Magrood คือเขาไม่ได้เขียนแบบนี้ตอนนั้นข่าวอันนี้เขามีการอัปเดตตลอดนะคะมีการอัปเดตอยู่ Magrood ก็แบบ ว่าอาจจะพอเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่อง skyddsbehövande นะคะ จริงๆ อันนี้เนี่ยพอเขาเขียนตรงนี้มันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาเขียนว่า มีท่อนหนึ่งที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่อง skyddsbehövande นะคะ แปลว่าผู้ต้องการความ คุ้มครอง อันนี้เป็นกรณีผู้ลี้ภัยนะ Magrood ก็แบบคิดว่า เอ๊ะหรือว่า 300,000 คนเนี่ยเขาจะนับเฉพาะคนกลุ่มนี้นะคะ หรือว่าก็คิดต่อ เอ๊ะหรือว่าถ้าเป็นรวมเฉพาะคนกลุ่มนี้ คนไทยก็จะไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่มีคนไทยที่ลี้ภัยด้วยนะคะ หรือจะรวมคนไทยด้วยที่มี PUT นะคะ Magrood ก็เลยคุยกับน้องแอม พอดีใจตรงกันอ่านข่าวแบบช่วงเวลาเดียวกันนะคะ คุยกับน้องแอม ก็เราก็คุยกันเออมันรวมถึงใครนะคะ น้องแอมก็ค้นหาสถิติ Magrood ก็นั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าประชากรสวีเดนมี 9 ล้านคน ถ้ามี 9 ล้านคนจำนวนผู้ที่จะได้รับผลกระทบ 300,000 คนเนี่ย 300,000 คนนี่หมายถึงใคร 300,000 คนนี่หมายถึงเฉพาะผู้ลี้ภัย หรือหมายถึงคนที่มี PUT ด้วย ถ้ามี PUT ทุกคนนะ คนไทยก็ติดหางว่าวไปด้วย คนไทยก็ติดร่างแหไปด้วยนะคะ ย้ำว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับคนเข้าเมืองน่ะ เราเป็นคนเข้าเมืองเขาเหมือนกันนะคะ บทกฎหมายเขาออกมาเขาไม่ได้บอกว่าคนที่มาจากประเทศนี้ยินดีต้อนรับ แต่คนที่มาจากประเทศนั้นไม่ยินดีต้อนรับ ไม่ใช่นะคะ เข้าใจกฎหมายศึกษากฎหมายนะจ๊ะ โอเค อันนี้พอคุยกันเสร็จแล้ว Magrood น้องแอมก็เลยส่งไอ้สัญญา Tidöavtalet มาให้ Magrood ดู แล้วเมื่อเช้าก็เลยไปอ่านดูตอนที่นั่งรอลูกไปหาหมอนะคะ ก็เลยนั่งอ่านดู แล้ว มันต้องอ่าน มันต้องอ่าน เดี๋ยวเอามาแปลให้ฟังนะคะ เอามาแปลให้ฟัง แต่ถ้าใครอยากได้ภาษาสวีเดน อยากพึ่งตัวเองได้ คืออ่านแล้วคือแบบ จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ คือถ้าเรามองโลกอย่างที่มันเป็นเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติว่าประเทศไหนๆ ประเทศไหนๆ ที่เราคุ้นเคยกัน มันก็ต้องพึ่งตัวเองทั้งนั้น ไม่ใช่มาแล้วจะมากินสวัสดิการนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าที่มันต่างก็คือประเทศสวีเดนเนี่ยเขาเคยเป็นประเทศที่แบบว่าโดดเด่นเรื่องสวัสดิการ เป็นประเทศที่เคยโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชน เป็นประเทศที่เคยโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่อง Magrood มองว่า อันนี้ขออนุญาตจบข่าวนะ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นะคะ Magrood มองว่าเขาก่อนหน้านี้ สมัยก่อนหน้านี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขามีเพียงพอที่จะแบ่งปัน แต่เท่าที่อ่าน Tidöavtalet ไอ้สัญญาตัวนี้เนี่ยนะคะ มีความรู้สึกถ้าเปรียบเทียบกับคนก็มีความรู้สึกเหมือนกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีไม่มากพอที่จะแบ่งปันเพราะฉะนั้นก็จะต้องคัดสรรคนที่จะช่วยซึ่งจริงๆลักษณะ นโยบายช่วงนี้ของสวีเดนนะคะก็จะคล้ายๆกับ คนไทยคือคนไทยเนี่ยเราจะช่วยเหลือคนในครอบครัว นะคะช่วยเหลือคนในครอบครัวจะพูดว่ายังไง เดี๋ยวต้องไปอ่านดีกว่าไม่อยากจะพูดไปเกินนี้ คร่าวๆของสัญญาตรงนี้ก็คือว่า ไม่ใช่ว่าคือเขาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องลักษณะที่ว่า คนที่มาไม่ใช่ว่าจะได้สวัสดิการเลยนะก่อนหน้านี้คือสวัสดิการเขาดีมากเขาไม่ได้แบบแบ่งแยกคนชนชั้นวรรณะไม่ได้แบ่งแยกเลยนะคะประเทศสวีเดนแต่ในสัญญาตัวนี้เนี่ยก็จะมีการว่าจะมาแล้วไม่ใช่ว่าจะได้สิทธิ์เงินสวัสดิการนู่นนี่นั่นนะจะต้องทำอะไรให้มีค่าคู่ควรที่จะได้รับสวัสดิการตรงนั้นซึ่งสำหรับคนที่เป็นคนที่ มีสัญชาตญาณในการพึ่งตัวเองสูงไม่คิดพึ่งคนอื่นตั้งแต่ต้น ไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าจะรัฐบาลชุดไหนไม่มีปัญหานะคะแต่คนที่จะมีปัญหาก็คือคนที่หนึ่ง ไม่คุ้นเคยกับการพึ่งตัวเอง คาดหวังที่จะได้พึ่งสวัสดิการกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ มีความจำเป็น ไม่สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้ด้วยความจำเป็นต่างๆอาจจะมีการศึกษาน้อยหรือ ขาดต้นทุนชีวิตหรืออะไรหลายอย่างนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ลำบากนะแต่กลุ่มที่แบบต่อสู้เพื่อตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรถึงจะย้ายประเทศมาก็ยังปากกัดตีนถีบต่อสู้เพื่อตัวเองไม่ว่ารัฐบาลไหนมาไม่สะเทือนซางนะคะแต่กลุ่มที่ยังพึ่งตัวเองไม่ได้กลุ่มที่ยังพึ่งตัวเองไม่ได้ยังไม่มีงานทำยังไม่ได้เสียภาษีอะไรเงี้ยก็ต้อง กระตือรือร้นมากขึ้นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าจะพูดมองตามความเป็นมนุษย์เนาะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องพึ่งตัวเอง นะคะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องพึ่งตัวเองเพียงแต่เราเคยชินกับรัฐสวัสดิการเราเคยชินกับความ เป็นเอกลักษณ์ของสวีเดน นะคะเดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาแปลอันนี้ให้ฟังกดติดตามไว้นะคะแล้วเจอกันโอกาสต่อๆไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ